สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเรามาอัปเดตกันต่อนะครับกับพระปิดตาตุ๊กตารวยเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาวุฒาภิเษกวัดโพธิ์ศรีอานหรือสวนสงเกเปะนะครับ วันนี้มาแบ่งปันให้พี่ๆนะฮะทั้งหมด สิบหก รายการเดี๋ยวให้พี่ๆชายนะครับได้ลองรับชมกันนะฮะวันนี้ก็มีรายการกำไรเงินนะครับ และก็จีวรสายสิญจน์นะครับนะของหลวงปู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ถูกใจองค์ไหนสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ครับเรามีนะครับนะให้พี่สิบหกรายการนะครับส่งฟรีทั้งหมดนะฮะส่งฟรีทุกองค์นะครับสามารถจับคู่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแจ้งให้ทราบนะครับว่ามีรายการอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกครับ รายการที่หนึ่งครับ รายการนี้ครับเลข code number หมายเลขแปดศูนย์ครับรายการนี้เลข code number เลขแปดศูนย์รายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากกำไรเงินแท้ครับองค์นี้เหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับแบ่งปันให้พี่องค์ที่ลงละสองร้อยยี่สิบบาทครับสำหรับรายการกำไรเงินแท้นะครับนะครับวันนี้ครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับสามารถจับคู่นะฮะวันนี้มาให้พี่จะจับคู่กันนะครับคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเฉพาะนะฮะ อี พี ใน อี พี นี้นะครับนะคู่ละสองร้อยยี่อ่าสามร้อยห้าสิบบาทองค์เดียวสองร้อยยี่สิบครับกับรายการกำไรเงินแท้ครับ รายการที่สองครับรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณกำไรเงินแท้ครับเลข code number หมายเลขสามศูนย์เนี่ยเลข code number หมายเลขสามศูนย์นะครับรายการที่สองนะครับ ราคาเท่ากันนะพี่นะจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้องค์เดียวสองร้อยยี่สิบนะครับต่อมาครับรายการที่สามเลข code number หมายเลขสี่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อศิลาแลงกำไรเงินแท้คู่ครับนะรายการที่สามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการต่อไปครับรายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเก้าเลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเก้าครับกำไรเงินแท้นะพี่นะองค์นี้รายการที่สี่แบ่งปันเท่านะฮะเท่าเดิมครับสองร้อยยี่สิบบาทจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สี่ต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่ห้าเลข code number หมายเลขหกสิบเก้ารายการนี้เป็นเนื้อเกสรครับกำไรเงินแท้ครับรายการที่ห้านะครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อลาหูครับนะฮะเนื้อม่วงลาหูกำไรเงินแท้เลข code number หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับเลข code number หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับรายการที่หกนะครับเนี่ยฮะ สวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดการเป็นรายการฝังสาริกาครับเนื้อศิลาแลงครับเลข code number สี่สิบสามนะครับหลังฝังสาริกาครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับสำหรับรายการที่เจ็ดนะครับสามร้อยบาทนะครับฝังสาริกาคู่ด้านหลังนะครับองค์นี้ครับรายการเซอร์ไพรส์นะครับสามร้อยบาท ต่อมาครับพี่ชายรายการที่แปดครับเลข code number หมายเลขหกสิบเก้ารายการนี้ฝังพญานาคครับรายการนี้ฝังนาคาครับสำหรับรายการนี้ครับเนื้อผงใบลานครับนะครับฝังนาคาด้านหลังครับรายการนี้ก็แบ่งปันที่สามร้อยบาทเลข code number หมายเลขหกสิบเก้าครับนี่ฮะรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้าครับนะเรามาเริ่มจากรายการที่เก้าครับเป็นรายการจีวรสายสิญจน์ครับวันนี้ครับนะเนื้อม่วงหัวใจราหูครับเลข code number นะครับนะถูกช้านหมากปิดไว้นะ นี่ฮะถูกมวลสารปิดไว้นะพี่นะนี่ฮะรายการนี้เป็นรุ่นเลขเอาเองพี่นะแบ่งปันที่สองร้อยบาทจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบรายการนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณเลข code number หมายเลขหกสิบเจ็ดครับติดจีวรสายสิญจน์นะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากครับนี่ฮะเนื้อชั้นหมากเลข code number หมายเลขแปดสิบครับเนื้อชั้นหมากเลข code number หมายเลขแปดสิบครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปรายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองรายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปเลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับเนื้อเทาผงธูปเลข code number หมายเลขสี่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบสองฮะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่สิบสามรายการนี้เป็นเนื้อฟ้าว่านครับเลข code number หมายเลขสามสิบเจ็ดครับเลข code number หมายเลขสามสิบเจ็ดครับเนื้อฟ้าว่านเจ้าน้ำเงินครับนี่ฮะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามนะครับ นี่ฮะสวยๆเลย ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสี่เลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับสิบสี่เลข code number หมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับรายการที่สิบสี่นะครับนี่ฮะรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะครับเอ้ยสิบสี่ครับพี่นะฮะ เนื้อใบลานนะครับต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อศิลาแลงครับเลข code number หนึ่งหนึ่งฮะรายการที่สิบห้าเลข code number หมายเลขหนึ่งหนึ่งฮะรายการที่สิบห้านะครับ นี่ฮะเนื้อศิลาแลงครับติดจีวรนะครับนะฮะและสายสิญจน์นะครับรายการที่สิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกครับรายการนี้ติดจีวรนะครับนะ และก็สายสิญจน์เลข code number หมายเลขยี่สิบแปดครับรายการนี้เนื้อเกสรครับพี่ดูจีวรครับจีวรแน่นๆใหญ่ๆเลยนะใครจะเอาไปเลี่ยมนะแจ้งได้เลยพี่เนี่ยเลี่ยมองค์ละหกสิบบาทนะผมจะส่งให้ทางฝ่ายเลี่ยมให้ได้นะครับนะร้านเลี่ยมให้ได้นะครับหกสิบบาทเท่านั้นนะครับองค์นะ รายการแบบนี้น่าเอาไปเลี่ยมมาพี่นะกันน้ำหกสิบบาทเองนะครับนะรายการนี้ครับรายการที่สิบหกนะครับนี่ฮะเอาไปครับพี่ชายนะครับนะวันนี้ครับมีแบ่งปันให้พี่นะครับทั้งหมดสิบหกรายการนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถเลื่อนเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ